ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว FM world นครสวรรค์นะคะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวนวดข้าว เครื่องอัดฟาง รวมถึงรถตัดอ้อยแบบลำต้นนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาปลายปีนี้รับเทศกาลเปิดหีบอ้อยกันนะคะ ที่นี่ศูนย์จำหน่าย FM world นครสวรรค์นะคะ ตั้งอยู่ในปั๊มติ่งบางจาก ติดกับมิตซูเจริญชัยเซ็นเตอร์เขาขาดนะคะ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิเจ้าแรกในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่นี่มีครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขาย อะไหล่รวมถึงช่างบริการที่ดูแลคุณถึงบ้านนะคะ ที่นี่คำนึงถึงการให้ความสำคัญในการส่งมอบรถเป็นอย่างยิ่งนะคะ สร้างความประทับใจให้คุณอันดับแรกเลยนะคะ เพราะเรามีครบวงจรไม่ว่าจะเป็นล้างอัดฉีด ติดฟิล์มกรองแสงนะคะ รวมถึงเช็ค พี ดี ไอ ทุกจุดก่อนส่งมอบรถให้กับท่านนะคะ รายละเอียดต่างๆจะมีไว้ที่นี่ FM world นครสวรรค์นะคะ สอบถามรายละเอียดได้ที่เซลมังกร ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ ห้า ห้า รับรีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ หรือสนใจกิจกรรมทดลองขับนะคะ เรามีจัดกันประจำอยู่แล้วนะคะ ติดตามเพจ FM world นครสวรรค์ TikTok นะคะ รวมถึงแอดไลน์ได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สาม เรามีโปรโมชั่นดีๆ แจ้งจำหน่ายอยู่ประจำนะคะ